สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลย ที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันเนาะจ้ามาตามกันต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวแนวทางของวันที่ 18 เดือน 4 เดือนเมษายน 2568 มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับวันศุกร์วันที่ 18 มื้อนี้ผลหวยลาวพัฒนาน่าสิออกตามปกติแล้วเนาะหลังจากที่ปิดไปหลายวันเนาะจ้าโอ้โหหลายวันกันเลยทีเดียวเนาะพักยาวกันเลยทีเดียวจ้าสำหรับผลแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวงวดที่แล้วจ้าวันที่ 11 เดือน 4 ที่ผ่านมาจะมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางของเราจะให้ตัวใดไปเนี่ยก็เพื่อเสียได้เข้าใจเนาะจ้าอธิบายให้ตามที่ลงไปจะพลาดกะบอกว่าพลาดเข่าก็คือบอกว่าเข่าเนาะอธิบายให้ตามสูตรที่ลงไปจ้าสำหรับลาวพัฒนาของวันที่ 11 ที่ผ่านมาจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเราให้เด่น 6 วิ่งลูดจ้าสำหรับผลเข้ามา 0620 11 สำหรับแนวทางของเฮานี่ถือว่าเข้าตัวกลับ 60 อันนี้ล่าง 6 ตัวเนาะล่างชุด 6 ตัวถ้าพี่น้อง FC ท่านใดนำไปเป็นแนวทางของล่าง 6 ตัวนี่ถือว่าพอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะสำหรับ 2 ตัวล่างสุด 4 ตัวของเฮานี่คือมา 20 บนกับมาซาเล็กเบิดเลยเนาะ02 011 เนาะจ้ะสำหรับ 11 นี่มาวันที่เลยเนาะวันที่ 11 เนาะจ้ะ11 มาบนเลยสำหรับลาวพัฒนาของเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะสำหรับงวดนี้ถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะมาแค่ล่างชุด 6 ตัวเนาะจ้ะพี่น้อง FC ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางล่าง 6 ตัวก็ยินดีด้วยเนาะจ้ะส่วนที่เหลือถือว่าพลาดไปสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮานี่ถือว่ามาสายวิ่งสายลูดเนาะสายวิ่งสายลูดของเฮาถ่ายยิบจับไปวิ่งไปลูดกับพอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาวันที่ 11 ที่ผ่านมาจ้ะเด่น2ลูด2จะเข้ามา2 0มาเลขต่ำเนาะจ้ะสายวิ่งสายลูดของเฮาถ่ายยิบจับไปวิ่งไปลูดก็ถือว่ามาแบบตรงๆเนาะสำหรับวันที่ 18 มื้อนี้ก็ตามรูดกันต่อจ้ากับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจ้าลาวพัฒนาจอยลงให้2สูตรจ้าสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวแล้วก็สูตรเม็ดเดียวเนาะเม็ดเดียวอย่างนี้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันให้ตัวเดียวจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้าลงให้2สูตรเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าบ่มีตัวมักตัวชอบนี่ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเห็นจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้าแนวทางมีเข้ามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะวิเคราะห์กันเบิ่งได้จ้ะสำหรับเม็ดเดียวมื้อนี้ให้เด่น 9 วิ่งรูดจ้ะ จับให้9มี 90 91 92 93 94 95 96 97จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้า เด่น9รูด9เน้น 94 96 92 91จ้า โอเค นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 18 แนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้าสำหรับลาวพัฒนานี่ปิดไปหลายวันอยู่เนาะมื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่สูตรของเฮาสิยังเดินดีหรือบ่รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางละกันเนาะจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะขอให้สูตรของเฮาเดินดีขอให้สูตรของเฮายังอยู่ละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า